ชุดชุดพวกที่บ้านเป็นพวกบามัน
ครับ
เนี่ยบามันนะหัวแดงๆสีแดงยืน
อ๋อ ทรงมันจะดีหน่อยนะครับ
มันได้มันพ่อบามันอย่างนั้นไง
ครับ
เนี่ยชุดเหลืองๆนะ พ่อบามันแต่ว่ามันเป็นอีนี่มันเป็นแม่ไทยไง
ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามา เยี่ยมชมนะครับ ฝูงงัวของพี่วินะครับ อยู่ที่บ้านหนองหอยนะครับตำบลโคกตูมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ พี่น้อง เขามาท้ายหมู่บ้านเลยนะครับ ท้ายหมู่บ้านอยู่ติดเขาเลยนะครับ พี่น้องซ้ายมือนะครับ กะ พามาอัปเดตนะครับ พี่น้อง เบิ้งนะครับห่างหายกันไปโดนนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
เหลือเหลือกี่ตัวครับตอนนี้
ของ เจ้าของเองหรือว่าหัวแบ่ง
ครับ
ของเจ้าของเองมีอยู่ ยี่สิบกว่าตัวตอนนี้นะ
อ๋อครับ
แล้วก็จะเป็นที่เหลือก็เป็นหัวแบ่ง หัวชุดแบ่ง
อ๋อเลี้ยงแบ่งลูกกันนะครับ
อ่าเลี้ยงแบ่งลูก
แบ่งครึ่งกันเลยไหมครับพี่
แบ่งครึ่งเลย
ถ้าได้สิบตัวก็คนละห้า
อ่าใช่
ถ้าได้เจ็ดตัวแล้วครับ
เจ็ดตัวก็ตัวละสาม
คนละสามตัว อีกตัวหนึ่งก็
คน ก็คือถ้าเป็นตัวสกอร์ก็ขายแบ่งครึ่งกันไง
อ๋อขายแบ่งตังกัน
อ่า
ถ้าเป็นตัวเมียก็
ถ้าเป็นตัวเมียก็ เราชอบตัวไหนเราก็เลือกเอาไว้ไง
อ๋อใครจะเอาก็เอาตังค์ให้อีกคน
อ่า ใช่
อ๋อนะครับ โอ้นี่ก็ เป็นงัวไทยใหญ่นะครับ พี่น้อง มีไทยใหญ่ไทยกลางนะครับ มีงัว ไทยพื้นเมืองก็มีนะครับ พี่น้อง ไทยกระโดน
อันนี้บามัน
อันนี้เป็นบราห์มันลูกผสมนะครับ
แม่บามันพ่อผ่าน
โอ้ พ่อผ่านนะครับ โอ้งามนะครับ พี่น้องโบสนะครับ แดงโบสนะครับ
แม่หัวโล้นน่ะแม่หัวโล้นน่ะ
อ๋อแม่มันก็เลือดดีนะพี่น้อง มีเลือดบราห์มันเด้นะครับ น่าจะบ่ต่ำกว่าห้าสิบนะครับ เลือดแม่มัน ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้อง พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ กกหางใหญ่นะครับตัวนี้ เพศดำ หูดำนะครับ แข้งขาดำ สีแดงนะครับพี่น้อง ถือว่างามเลยนะครับ พ่อเป็นสายไหนครับพี่
พ่อมันเป็นกระทบหน่อยๆ แต่ว่าแม่มันเป็นบามัน
อ๋อครับ
แม่เป็นบามันพ่อพ่อมันเป็นลูกกระทบ
ลูกกระทบบาซินนะครับ
อ่ากระทบบาซินแต่ว่ามันมันมันได้แม่หมดไง
ครับ ครับ ได้แม่เยอะหน่อย
อ่ามันมันไม่ติดพอ
แต่ก็ หูสั่นนะครับ พี่น้อง หู หูบ่เลยปากนะครับ แต่ว่าเนื้อหนังดีนะครับ สีดำโบดนะครับ เข้มเลยนะครับ กี่ปีแล้วครับพี่
ห้าขวบตอนเนี้ยห้าขวบ
ห้าปีนะครับ พี่น้อง ก็กำลัง เป็นนุ่มนะครับ ให้ลูกนิ่งนะครับ ห้าหกปีนะครับ
เนี่ยลูกมันนะเนี่ยสีดำสีแดงพวกเนี้ยให้ลูกดำลูกแดง
อ๋อ ให้ลูกงามนะครับพี่น้องนี่หนาเลยนะครับ
เนี่ย นั่นก็ใช่ลูกมันเนี่ยสีแดงลายนะ
อ๋อ บังเลยครับโอ้พ่อดำให้ลูกแดงครับ
อ่า
แดงแดงดำ
นี่ลูกมันแดงสีแดงโดยมากจะเป็นแดงเยอะ
ครับ
นี่เพิ่งได้เพิ่งได้ดำตัวเดียว
ครับ
แล้วก็
เดี๋ยวเดินดูฝั่งนี้ครับผม
นั่น สีดำ
โอ้
น่ะลูกมันทั้งนั้นน่ะที่ยืนยืนนั่นน่ะนอนน่ะ
ครับ ให้ลูกดำลูกแดงนะครับพี่น้อง
นี่ เนี่ยลูกมันทั้งนั้นน่ะเนี่ยเนี่ยที่ยืนยืนเนี่ย
อ๋อครับ ให้ลูกดีอยู่นะครับพี่น้อง นี่นะครับตัวนอนนี่ก็แม่นนะครับ
นี่เป็นงัวไทยกระจ้อนเห็นไหม
ครับ
นั่นแหละลูกลูกไอ้ตัวนั้นนะครับเนี่ย ดูหางมัน
อ๋อ โอ้เป็นลูกว่าไทยกับจ่อนไทยกระโดนนะครับ
แต่พ่อพ่อไอ้ตัวนั้นแหละ
พ่อตัวดำเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ นี่นี่ก็พ่อตัวดำเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าแม่มันลาย
ครับ
แม่แม่เป็นไทยกระจ้อนลายอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อครับ
แต่ออกมาไม่มีลายติดเลยนะ
ก็ถือว่าเป็นคนละ ส่งกับแม่เลยนะครับพี่น้องก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ
นั่นนั่นก็ลูกมันน่ะสีทองอ่ะ
ครับ
ตัวผู้น่ะลูกไอ้ตัวนั้นแหละ
อ๋อให้ลูกหลายสีมากนะครับมีสี
อ่าให้ลูกหลายสี
สีทองสีดำ สีแดงนะครับพี่น้อง
มันให้ลูกหลากสีดิไอ้ตัวเนี้ย
ครับส่วนมากก็ติดโบสถ์นำนะครับ
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ก็กลายกลายดำเหมือนพ่อแหละ
ตัวไหนครับ
ทองเนี่ย
อ๋อสีทอง
อ่า
จะออกดำใช่ไหมพี่
อ่าใช่จะจะดำสนิทเลยแหละ เนี่ยตัวเนี้ย
ครับ
จะดำเหมือนพ่อพ่อมันก็ทีแรกเป็นสีนี้แหละ
สีทอง
อ่าสีทองสีทองดำ
ครับอ๋อแต่ผิวมันดำนะครับพื้นดำ
อ่า เดี๋ยวก็ดำ
ครับพอ
เพราะว่าเริ่ม
ผัดขน
อ่าผัดขนออกก็ดำ นะไอ้ที่ยืนยืนน่ะนะลูกมันทั้งนั้นน่ะสีแดงน่ะ
ครับ กี่เอาเอามาที่ฝูงกี่ปีแล้วครับ
โอ้อันนี้เลี้ยงไว้ตั้งแต่น้อยเลย
เป็นลูกคอกหรือเปล่าครับ
เป็นลูกคอกเป็นลูกคอก
อ๋อ
ก็คือว่าทีแรกอะเริ่มต้นน่ะเลี้ยงงัวรับจ้างเขาไง
ครับ
ก็คือได้ปีละสามตัวไง
ครับ
ก็คือ เราอยากได้ตัวผู้เราก็เอาไว้เราคัดเราคัดเอาไว้ไง
ครับ อ๋อ
ดูตัวไหนทรงดีก็เอาไว้รูปร่างโครงสร้างใหญ่ก็เอาไว้
ครับ ต้อง
ก็เลี้ยง มันน่ะเลี้ยงออกมาตั้งแต่น้อยเลย
ครับ
ตั้งแต่ออกมาจากท้องแม่เลยล่ะ
อืมครับ
แต่เวลาแยกออกมาก็ เราเราเราขอเขามาไง
ครับ
เราเราแยกเอาออกมา ก็จนได้ลูกได้เต้ามันเยอะแล้วเนี่ย
เออ ต้อง ต้องเปลี่ยนนะครับอีกสักหน่อยต้องเปลี่ยน
อ่า
ต้องเปลี่ยนพ่อนะครับ
เนี่ยลูกมันทั้งนั้นน่ะที่ยืนยืนเนี่ยแดงเนี่ย
ต้องหาโอ้แม่สวย แม่ก็โครงสร้างใหญ่นะครับสวย ลองหาพ่อเลือดร้อยสักตัวมา
ก็ ก็อยากจะหาอยู่แต่ว่าเงินมันไม่ถึงไง
ครับ อ๋อ
เราเงินเราไม่พอไง
ไปหาที่หย่านมครับ สองสามหมื่นนะครับ มาไว้
อ่า
มาเลี้ยงไว้ก่อนให้มันโตที่ฝูง เพราะว่าลูกมันน่าจะไปดีกว่านี้เยอะครับ
อ่า
แล้วก็ราคาน่าจะดีนะครับ ลูกวัวขาย ราคาจะดีกว่านะครับ
ถ้า ถ้าจะให้ดีให้ใหญ่เราต้องผัดก่อนเอาพ่อผ่านลงก่อน
ครับ
ให้ให้ได้ลูกตัวเมียอ่ามันต้องปรับโครงสร้างก่อน
ปรับโครงสร้างก่อนใช่ไหมครับ
พอเราปรับโครงสร้างได้ทีนี้เราก็หาพ่อบามันลงได้ทีนี้
อืม
เนี่ยอย่างเนี้ย เป็นแม่เป็นแม่ผ่านเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโครงสร้างมันใหญ่กว่าเขา
ครับ
เนี่ยตัวเนี้ย
ได้ใหญ่ยาวนะครับ
อ่า
สูงยาวนะพี่น้อง
แต่ แต่ว่า หูมันไม่ได้แค่นั้นเอง
ครับ
หูมันจะ ติดลูกกระทบติดแม่ติดแม่ไงติดแม่เยอะ
ครับ ถือว่างามนะครับ รุ่นนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย ไอตัว เทาๆเนี่ยครับ
สีเทาเนี่ย
ครับ ราคาซื้อขายกันนะครับ
ราคาซื้อขายก็ประมาณยี่สิบเจ็ดนะตัวเนี้ย
โอ้ สองหมื่นเจ็ดนะครับ
อ่า
แล้วพวกแดงๆนี่แหละครับ
โหถ้าถ้ารุ่นนี้ก็ หลักสามสิบเลยนะ
ประมาณสามสิบนะครับ
อ่า
ราคาซื้อขายแถว บอไอแถวนี้นะครับ
อ่า
ก็คือ บ่อของของบริเวณนี้นะครับ พี่น้องเขตนี้นะครับ แต่ว่าสูงยาวนะพี่น้อง ได้โบสนะครับ เป็นลูกกระทบนะครับ ลาย กับ ราคาก็ถือว่าน่าเลี้ยงนะครับ ขั้นซ้ำนี่นะครับ พี่น้อง กับบ่ถูกบ่แพงนะครับ พี่น้อง
เนี่ยชุดเนี้ยที่แรกปกติเขาจะมาจองให้หมดเนี่ยแต่ว่าของเรามันมีน้อยไง
ครับ
ก็เลยไม่ไม่ได้รับปากเขาไว้ไง ก็คือลูกตัวไหนแดงเขาจองหมดอ่ะ
อ๋อครับ
แต่ขอให้เป็นลูกไอ้ตัวเนี้ย
ครับครับ
เนี่ย สีแดง
ช่วงนี้มี มีเปิดไหมพี่ ราคา
ช่วงเนี้ยเหรอ เพราะว่าไม่ได้ขายไม่ค่อยได้รู้เรื่องกับเขาไง
อ๋อ ไม่ ไม่ค่อยรู้เรื่องราคานะครับ
อ่า
พี่น้อง
นั่นแหละ
ก็ อยากซื้อก็ต้อง เข้ามาเบิ่งนะครับ คันอยู่บ่ไกลนะครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งมา เว้ามาคุยกันนะครับ หา ถูกใจแบ่งกันไปเลี้ยงจักโตสองโตก็ นะได้ไหมพี่
ได้
ได้นะครับ สิได้มีคนเลี้ยงงัวหลายๆนะครับ พี่น้อง พอมันหลายแล้วก็อาจสิแบ่งคืนมาจั่งซี้นะครับ แบ่งกันไปเลี้ยงนะครับ แต่ว่าคัน เอาไปขายไปเชือดก็เบิดไปซื่อนะครับ พี่น้อง
เพราะว่าอีรุ่นนี้ ที่เอาที่มันได้ลูกตัวเมียมามันมีแค่สี่ตัวไงรุ่นเนี่ย
ครับ
แล้วก็โดยมากมันจะเป็นงัวเล็กซะเยอะนะงัวชุดเล็กที่ออกใหม่
ครับ
ถ้าเป็นงัวงัวรุ่นนั้นนะปีนี้ ปีนี้เพิ่งออกได้หกตัวตัวเมีย
ครับ
ได้ตัวผู้ตัวเดียวปีนี้
ครับ โอ้ โชคดีนะครับ
ได้ได้ตัวผู้ตัวเดียว แต่ไอ้ลูกสีขาวนั่นไม่ใช่ลูกสีขาวนั่นเป็นงัวติดท้องเข้ามาไง
ครับ
ถ้าจะ ถ้าจะดูลูกมันอีกต้องดูเนี่ยเนี่ยชุดตั้งแต่เริ่มปีใหม่ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นลูกมันหมด
ครับ
ลูกไอ้ตัวดำ
ครับ ผมเห็นแม่บางตัวเขาแม่ไทยไทยเล็กๆก็ใส่พ่อร้อยก็ลูกก็สวยนะ
อ่ามัน
ผิดผิดหูผิดตาเลยนะครับ อุ้ยตัวดำนี่ก็สวยนะพี่น้อง ดำนะครับ หน้าขาวนะครับ ก็
แม่ไม่ดีก็ขอให้น้ำนมดีเถอะ
โอ้
ได้พ่อดีเข้าไปยังไงก็ดี
น้ำนมนี่เราดูตรงไหนพี่
ก็ดูที่รางนมนะว่ารางนมมันดีไหม
ใหญ่ๆนะครับ
อ่ารางนม
ดูรังดูเต้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
อ่า นี่อย่างเหมือนที่ตัวนอน รางนมดีมาก
อ๋อครับพี่น้อง เคล็ดลับนะครับ
นี่มันก็นมดี ตัวงัวที่บ้านที่คัดไว้
อู้ตัวนี้ก็หนานะครับพี่น้อง <coughs> ถือว่าหนานะครับพี่น้อง นี่นะครับ หนาเง่านะครับ
นี่นมดีตั้งตัวนี้นี่
หนาเง่านะครับ
ดีที่สุด
เดี๋ยวเบิ่งนม
นมดีนี่ตัวนี้
อ๋อ
นั่นลูกสีดำนั่นนอนนั่น
อู้ หนานะครับ ลูกยังหนานะครับพี่น้อง อันนี้แม่นะครับ น้ำนมดีมา เขาดู โอ้เส้นน้ำนมบักใหญ่นะพี่น้อง เห็นเส้นน้ำนมอยู่ใต้ท้องบ่ครับ นั่นแหละครับ คันนมดีบ่ดีเบิ่งเส้นน้ำนมนะครับพี่น้อง คันเส้นน้ำนมใหญ่ก็แสดงว่าการ ให้นมดีนะครับ
ลูก
นี่เต้านมใหญ่นะอู้
ลูกนอนเนี่ย
ลูกพ่อดำไหมครับพี่
นี่ไงลูกพ่อไอ้ตัวนี้เลย
โอ้
นี่แหละ
อู้ สีเม็ดบักขามนะครับ ลุกแล้ว ลุกแล้ว มา มา ออกมา นี่ครับ อู้หนานะครับพี่น้อง
ล้างนมต้องอะไรอย่างนี้นี่
ครับ
ไอ้น้อยเห็นไหมนะ ติดแม่เนี่ยได้ได้ล้างนมติดแม่
อู้หนานะครับพี่น้อง ลูกก็เลี่ยมเนื้อเลี่ยมตัวดีนะครับพี่น้อง โบด โอ้พ่อนี้ให้ลูกสวยนะครับ ให้ลูก ดีเลยนะครับพี่น้อง
แต่ว่ามันไม่รู้ว่า มันทับที่ชุดที่พวกชุดแบ่งเนี่ยไม่รู้จะยังไงเพราะว่าแม่มันมันเป็นหูยาวทั้งนั้น
ครับ เดี๋ยวต้องรอรอเบิ่งนะครับ น่าจะ
นี่ชาโลเล่เนี่ยจะออกเนี่ย
<laughs> พ่อไหนครับ
พ่อตัวดำเลยเนี่ย เนี่ยชาโลเล่ตัวนี้เนี่ย
ครับ
เป็นงัวไทยกระจ้อนนะแต่ว่ามันได้พ่อชาโลเล่มามันก็เลยเป็นติดชาโลเล่ แต่ลูกที่ว่าใกล้จะออกจะออกเนี่ยลูกตัวนั้น
ครับ ครับ
นะไอชุดแดงๆที่นอนอยู่นะนั่นก็ลูกไอ้ตัวนั้นทั้งนั้นเนี่ย
โอ้ให้ลูกดีนะครับพี่น้อง
อันนี้แม่เหลือง แม่เหลืองพ่อดำเนี่ยได้ลูกออกดำนะ
ครับ <laughs> ไปทั้งพ่อนะครับ อู้รุ่นเล็กก็เยอะนะครับเนี่ย ที่ว่าได้ตัวเมียห้าตัวหรือเปล่าครับเนี่ย รุ่น
ในตัวเมียหกเนี่ยรุ่นเนี่ย
เออหก
เนี่ยรุ่นเนี่ย
อืม
สีแดงๆสีดำเนี่ยสีดำเนี่ยทั้งนั้นแหละ
ครับ โอ้ยโอ้ย คักเลยนะครับพี่น้อง
นี่ก็ลูก แดงๆทั้งนั้นแหละลูกมัน
โอ้ลายก็มีนะพี่น้อง หน้าดำนะครับ โตลายขาว
ตัวนึงออกลูกในป่าเอากลับไม่ได้เลย วิ่งหนี
โอ้ทั้งแม่ทั้งลูกเหรอครับ
อ่า
ออกในป่า
ออกในป่า
มันไม่กลับมาเลยเหรอครับ
คือเอาฝูงไปรับแล้วมันวิ่งหนีไงมันยังไม่ยอมเข้าฝูงมันพาลูกมันหนี
อ๋อวันนี้ก็ต้องไป
อ่าไปตาม
ไปตามอีกนะครับพี่น้อง
เนี่ย ลูกตัวดำเนี่ยสีแดง
โอ้ให้ลูก ดีนะครับพี่น้องเบิ่ง นี่นะครับ แดงโบดนะครับพี่น้อง
นี่ตัวตัวนอนนี่ก็ น้องอีตัวคอลายเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
สีแดงคอลายมัน
ที่เด็ดเลยนะครับพี่น้อง เออ รุ่นนี้ก็ตัวเมียเยอะไหมครับ
เยอะเยอะตัวเมียเยอะ น้องอีกน้องอีกตัวคอลายเมื่อกี้สีแดง
ครับ
เนี่ยแม่มัน เนี่ยตัวนี้
งามนะครับพี่น้อง
แม่มันโครงสร้างใหญ่แม่เป็นผาด
ลูกผ่านลูกกระทบนะครับแม่เป็นลูกกระทบบาซินนะครับพี่น้อง มันก็เลยยาวนะครับ สูงยาว พี่พี่ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับพี่ จำได้ไหมครับ
จำได้จำได้
อ่าครับ บอกเลยครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าสามหก
ห้าสามหก
ศูนย์สองสามห้า
ศูนย์สองสามห้า นะครับ กับผู้ใดสนใจนะครับ อยากเข้ามาเบิ้งนะครับ หรือขอแบ่งไปเลี้ยงนะครับกับพอมีนะพี่นะ
พอมี
พอมีนะครับกับราคากับตามที่บอกไปนะพี่น้องกับผมว่าน่าเลี้ยงนะครับ กับบ่ถือว่าถือว่าแพงนะครับ ผู้ไปต่อกับไปต่อได้ง่ายนะครับ ได้กำไรไว้นะครับ แล้วก็งัวก็เป็นงัวที่สดนะครับบ่บ่เสี่ยงนะครับพี่น้อง เพราะว่างัวฝูงนี่บ่คืองัวตลาดนะครับ ซื้องัวนำฝูงนะครับ ซื้องัวตลาดเราบ่รู้นะครับว่า
หางัวตามฝูงดีกว่า
<laughs> ลูกพ่อแม่ใดนะครับ หรือว่ามันเจ็บมันป่วยมันบ่ดีมานะครับ มีปัญหามากเราก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าอยู่นำฝูงนี่เราเบิ่งได้นะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ประวัตินะครับ เบิ่งพ่อเบิ่งแม่นะครับ เบิ่งง่ายนะครับ พี่น้อง
น้องไอ้ที่ตัวสีทองเมื่อกี้เนี่ยนี่
ครับ
ที่ตัวสีทองตัวผู้เมื่อกี้เนี่ย
ครับ
แม่มันตัวนั้น
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ผมคลิปนี้ก็ลำลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ